สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพาน้องๆ ไปเที่ยวไหนคะฮานาวันนี้ Monkey Town ใช่ไหมพร้อมกันหรือยัง พร้อมหรือยังไหนถามน้องสิ ถามน้องสิ อาชิไปเที่ยวพร้อมหรือยังครับ พร้อมหรือยัง ทำหน้ามึนสงสัยยังไม่พร้อม ยังหลับไม่ตื่นแล้วลูก เอออาเตอร์ล่ะพร้อมหรือยังคะ พร้อมหรือยังครับ อาเตอร์บอกผมพร้อมตลอดอยู่แล้วครับ สายเที่ยว โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปกันเลย วันนี้เราจะไปไหนกันคะฮานา
ไป Monkey Town
Monkey Town คือสวนสนุกแห่งใหม่ในเชียงราย
โอ๊ย
ใช่ไหม
สวนสนุกแห่งใหม่เชียงราย
Monkey แปลว่าอะไรลูก
ยิ่งใหญ่ที่สุด
หวัง
Monkey แปลว่า จัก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 
ลิง Monkey
Town เป็นว่าเมือง เอามารวมกันคือ
ลิง
เอา ลิงเมือง
ลิง
โอ้ไม่ใช่ ต้องเรียกว่าเมืองลิงถูกต้องไหมคะ
ใช่
ใช่ใช่ไหมใช่ไหมอาชิ ใช่ไหมครับ
ให้หนูไปคุยกับ
เราก็มาถึงกันแล้วนะครับเด็ก
เรามาถึงกันแล้วโอ
นิดเดียวเหรอ้เนี่ย
ลิงฮาชิลิง
ไม่เหมือนที่หนูเคยเห็นเลยนะ เย้
นี่นะคะนี่ก็คือ Monkey Town สวนสนุกแห่งใหม่ในจังหวัดเชียงราย วันนี้เราจะพาน้องๆไปเที่ยวกันนะคะ อ้าวฮานาฮาชิเดินเข้าไปเลยลูก ระวังรถด้วยนะ ดูรถด้วย
ได้เลย
โอ้ลิง ระวังลูกระวัง ค่อยๆขึ้นค่ะ เปียกน้ำ นี่ก็คือคาเฟ่เด็กเพิ่งเปิดใหม่ในเชียงรายนะคะ มีชื่อว่าเมืองลิงหรือว่า Monkey Town ที่มีมาสคอตเป็นรูปลิงตัวใหญ่มาก ใครที่ผ่านไปมาอย่าลืมแวะมาเที่ยวที่นี่นะคะ เพราะที่นี่คือจุดแลนด์มาร์คแห่งใหม่ในจังหวัดเชียงราย เราตามมาดูกันเลยค่ะว่าวันนี้เด็กๆจะเป็นยังไงบ้าง โอ้ลิงใส่หัวลิงใช่ไหมลูก ไหนชี้ใส่ถึงไหม ตอนนี้พ่อกำลังซื้อตั๋วให้เรากันอยู่นะคะ นี่ก็เป็นคาเฟ่ ของทางสวนสนุกไอตัวเจ้าตัวเล็กค่ะเต้ยนอนหลับแล้วมาถึงก็นอนหลับเลย น้องๆกำลังรักษาข้อมือนะคะ เสร็จหรือยังลูกได้เดี๋ยวเราเดินเข้าไปเลยนะ รอพ่อแป๊บนึงนะ ไป อ้าวฮานาชิ เอานอนไปนอนตรงแปลกๆ นี่เล่นๆกันเลยสไลด์ลงไปลูกสไลด์ลงไปเลย ระวัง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 อุ้ย <laughs> ถอดได้ถอดเลยค่ะ เด็กเราไปเล่นกันเลยค่ะ โอ้สายนุ่มใช่ไหมลูกนุ่มไหม นุ่มมากเลย ไหนไปเล่นตรงไหนไปกับพี่ได้เลยครับไปเลยครับเดินวิ่งไปเลยครับเดินไปเลยครับ โอ้จะนั่งตรงนี้เหรอคือไปหาพี่ก่อนไหม ขึ้นไปหาพี่ก่อนไหมลูกไป โอเคค่ะไปเลยขึ้นไปเลยลูก ขึ้นไปเลยไหนไหนเป็นยังไงบ้างไหนอาชีขึ้นไปเลยลูก ดูพี่ฮานาจะขึ้นไปข้างบนแล้วขึ้นไปได้ไหมคะ อาชีขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลยลูกค่อยๆไต่ขึ้นไปครับ โอเค ลงเลยครับ ลงมาเลยลูก กลัวนั่นนั่นนั่นพี่จะพาลงพี่จะพาลง <laughs> มาลงมาเลยมาเดี๋ยวแม่จับมือก็ได้มา แม่จับมือเอาลงมาได้เลย โอ้โหสนุกไหมครับสนุกไหมสนุกชอบใหญ่เลย ไปขึ้นไปอีกรอบนึงไหนไปดูพี่ฮานาสิ พี่ฮานาไต่เป็นลิงอยู่ข้างบนนู้นเห็นไหมคะ ฮานากลัวไหมลูก ไม่กลัวอะไต่ขึ้นไปได้ไหมเนี่ย ไต่ขึ้นไปได้ไหมอึ๊บ อีกนิดนึง เอ้โอ้เก่งค่ะไหนบ๊ายบายสิบ๊ายบายครับ มาเลย โอ้ กลัวไหมลูก เย้ เอาอีกไหม โอเค ชี้นั่งเล่นทรายตรงนี้ ค่ะ ดูพี่ ได้ จะขูดหาอะไรลูก ขูดหาอะไรครับ ขุดทรายเล่นเหรอ หาสมบัติหรือเปล่ามีสมบัติข้างในนั้นไหมนะ ไหนอะไรอ่ะอ๋อทรายครับ พี่ฮานากำลัง ไต่ขึ้นไปอีกรอบแล้วนะคะ พี่ฮานา เดี๋ยวหนูไต่ไปตรงนู้นแล้วก็ลงตรงนู้นเลยลูก โอเคไหม เอาดูสิจะทำได้ไหมเอ่ย ฮาชีไม่กล้าขึ้นนะคะจะนั่งเล่นแต่ทรายอย่างเดียวเลย นั่น พี่ฮานากำลังไต่เชือกลงมาแล้ว กลัวไหมลูก ค่อยๆลงนะโอ้เก่งมากเลยเหมือนลิงเลยใช่ไหม โอ้โห จะถึงแล้วจะถึงแล้วถึงแล้ว เย้ถึงแล้วฮานาเล่นชิงช้าแกว่งได้ไหมลูก เดี๋ยวแม่แกว่งให้ กลัวไหม โอเคค่ะ เอา อีกทีนึง เอาอีกทีเดี๋ยวเล็งๆเดี๋ยวตกมา ปิ้ว ไปเลยข้างหน้านู้นบ้างเร็วไปเร็วเดินไปดูซิมีอะไรให้เล่นอีกบ้าง ไหนไปเล่นตรงไหนลูก โอ้มีหนอนลอดด้วยนะลอดหนอนนี่ไหมลูก อ้าวไปเลย เข้าไปเลยค่ะ จ้าเอ๋
อยากเล่น
ขึ้นไปเลย ค่อยๆขึ้นนะคะ น้องกำลังเริ่มไต่มาแล้วนะคะ
A few moments later.
ค่อยๆมาค่ะได้ไหมเอ่ยจะถึงแม่ไหมเอ่ยค่อยๆมาไม่เป็นไรค่ะ เก่งมากลูกเก่งค่ะ เก่งมากจะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้วโอ้โหเก่งมากเย้ ไต่เลย
แม่จับมือหนู
อึ๊บ ก็ได้ไหมคะได้ไหม ได้ไหมระวังระวังระวังชนระวังชนกันค่ะรถไฟชนกันปุ๊บปุ๊บ เก่งมากไหนวันนี้เราจะทำอะไรคะจะขอเอาทรายไป
ภูเขาไฟ
โอ้ภูเขาไฟภูเขาไฟเลยลูกภูเขาไฟระเบิดเลยไหม
นุ่มๆอ่ะ
นุ่มๆใช่ไหม เม็ดทรายที่นี่ละเอียดมากเลยนะคะนี่ค่ะ
ไปเลย
สะอาดค่ะสะอาดมากเลย นี่เอ้าภูเขาไฟสูงๆเลย
ค่ะ
หรือว่าชี้ก่อภูเขาเอง ไหนดูชี้ ออก ว่าไงลูก ทำอะไรครับ ทรายเต็มหน้าหมดเลยดูสิไหนดูหน้าทรายเต็มหน้าหมดเลย
เฮ้ย บ้านมาดอก แม่
ค่ะ
ทำเหมือนน้ำกันไหม
อะไรนะ
ทำเหมือนน้ำ
ทำเหมือนน้ำใส่น้ำไม่ได้ลูก
น้ำได้
ไม่ได้ค่ะ
เนี่ย
เออ
ใหญ่มาก
ระวังทรายเข้าตานะคะ
ใช่หนูไม่เข้าตา
ระวังเข้าตา
ไม่เข้าตาเลยค่ะ
โอเคเล่นเบาๆนะ ครับ ตบให้มันแน่นๆใช่ไหม
คนมาเล่น
มาแล้วเจ้าตัวเล็กตื่นแล้วค่ะ โอ้โหกำลังตื่นงงเงียเลยได้ไหมลูกเดินได้ไหมครับ เดินได้ไหมครับ เคยเดินไหมลูกเคยเดินบนทรายไม่เคยเดินบนทราย กำลังตื่นเลยค่ะตอนนี้
เอาติดเลย
เท้าติดเลยเหรอครับโอ้โห ไหนไหน อะไรเอ่ยคืออะไรมันคืออะไร
เท้า
เนาะ
ก่อนนะ ก่อนเดี๋ยวให้แม่มา
ไหน ทรายใช่ไหมลูก เออทราย
อะไรอยู่ในนี้แม่
อะไรคะ
อะไรอยู่ในเนี่ย
เอ้า อะไรเอ่ยเต่า
ใค
ไข่เหรอ ไข่ไดโนเสาร์หรือเปล่านะ
รได้หนอนโอเค
โอ้ไข่ในหนอน โอ้หนอนมาไข่ไว้ใช่ไหม
ใช่
โอ้กินได้ไหมเอ่ยไข่หนอนเนี่ย
ไม่
กินไม่ได้ใช่ไหม
ได้มันเป็นตายแล้ว
โอ เค
เอาอันนี้ไป หาได้ไม่นู่นเลย
ทำอะไรคะ
หาได้ไม่นู่นแต่จะเอานี่ก่อน
จะเล่นของจะเล่นซ่อนแอบใช่ไหมอาจจะเอาของไปซ่อนให้แม่ขุดใช่ไหมคะโอเคได้เอาไปเลยให้แม่หลับตา
หาได้ไม่นู่นก็ดับตา
แม่หลับตาโอเค1 2
A few moments later.
3 4 5 6 7 8 9 10ซ่อนแล้วเหรอคะ ซ่อนแล้วเหรอ เอา
51ก่อน
51ก่อนให้มันนับถึง51เลยเหรอถึงจะซ่อนโอเค
53เลยนะ
โอเคค่ะ เอ๊ะอยู่ไหนนะ ไหนพี่เอาซ่อนไว้ไหนนะอู้อยู่ตรงนั้นหรือเปล่าใช้ขุดสิขุดดูสิอู้อะไรเนี่ย หาเจอแล้วอู้สมบัติใช่ไหม อะไรเนี่ย อะไร โอเคอ้าวเดี๋ยวให้ฮาชิไปหานะ
เจอ
โอ้ ตายทมขาหมดเลย อาชีขาหายไปเลย ว้าโอ้อยู่ดีนี่เองค่ะ
แม่ช่วยหาหน่อย
หาอะไรคะ
บัตรอะ
เอาไป
ที่ใครเอาไปก่อน
ใครเอาไปซ่อน หนูเอาไปซ่อนให้แม่หาใช่ไหม
แม่หาแม่หาโอเค
โอ้ไหนอยู่ไหนนะไหน อยู่ตรงนี้หรือเปล่า ไหนอาชีช่วยแม่สิ ไหนพี่เอาไปซ่อนไหน อยู่ตรงนี้หรือเปล่านะ ไหนไหนลูกขุดสิหาสิ ไหนหาสิ หาเจอไหม โอ้ยใส่หาไม่เจอฮานาไปซ่อนไกลเจีย ตรงนี้หรือเปล่านะโอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่อีกแล้วตรงไหนสิ ตรงไหน ตรงไหนหาที่หาสิ หาสิ หาเจอไหม ไม่เจอ เอาสมบัติไปซ่อนซะหาไม่เจอเลย จะหาเจอไหมเนี่ย เอาอาชิเบาๆเบาๆ เล่นสนุกเลยนะ อาเตอร์ อาเจอร์ โอ้ยไม่เคยเล่นทราย ไปแล้วไปแล้ว จ๊ะเอ๋อุ้ยอุ้ยนะ ว้าว โอ้มีเค้กเยอะเลย เด็กๆต้องชอบแน่ๆเลยค่ะ ใส่มาคัดชิคค่ะ นี่คืออาหารของที่นี่นะคะ นี่ แม่ก็จะกินคาโบนาร่านะคะ น้องๆก็กินไข่เจียว น่ากินมากเลยค่ะ
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนถ้าเพื่อนๆกดติดตามแรงใจให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย